ผมไม่จำเป็นจะต้องเอาเรื่องนี้มาคุยในคลิปวิดีโอนี้ แต่ เหตุผลที่ผมต้องนำเรื่องนี้กลับมาคุยในคลิปวิดีโอนี้ มันเป็นปัญหาที่ผมเจอแล้วผมต้องมานั่งคอยตอบคำถาม คือมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งตอบซ้ำตอบซากเกี่ยวกับปัญหาเดิมๆ คุณเป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุ แบบที่เราจะพูดในคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ คือเวลาฉีดยาหนอน ฉีดแล้วฉีดอีก ฉีดแล้วฉีดอีกก็ไม่หาย เวลาฉีดเพลี้ย ฉีดแล้วฉีดอีก ฉีดแล้วฉีดอีกก็ไม่หาย หรือเวลาฉีดเชื้อรา พ่นแล้วพ่นอีกพ่นแล้วพ่นอีกก็ไม่หาย ตะเวนไปเหอะ สะแสวงหาไปเหอะ สารตัวไหนที่มันเขาลั่งเขาลือกันว่ามัน perfect มันดีมันมันโอเค เอามาใช้หมด แต่ก็ไม่เคยตอบโจทย์ ตรงตามที่ที่ใจตัวเราต้องการ คุณเป็นหนึ่งในนั้นไหม คุณลองฟังเหตุการณ์นี้นะ เราจะเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง วันนี้เนี่ยเราได้ทบทวนถึงเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่ผ่านมากับลูกศิษย์ เราท่านหนึ่งนะ เราก็ย้อนถามว่า จากแต่ก่อนนะที่เราเคยประสบปัญหา ฉีดไอ้นู่นก็ไม่ยุฉีดไอ้นี่ก็ไม่ยุฉีดหนอนก็ไม่ยุเชื้อราก็ไม่ยุเพลี้ยก็ไม่ยุแมลงก็ไม่ยุ คือยานี่โอ้โหสุดจะ perfect ใช้นี่แบบไม่แพงไม่ใช้ ไม่ดีไม่ซื้อ สุดท้าย ถ้าเอาจริง ๆ ถ้าในเคสเคสนี้ถ้าทำบัญชีรับจ่ายนะเพื่อนๆนะ รับประกันได้เลยว่าหนี้ท่วมท้นเลย แต่เขาไม่ทำบัญชีรับจ่ายไงเขาเลยไม่กลัว ไม่กลัวไม่ขยง คือผมกำลังจะสะท้อนเรื่องนี้เพื่อนๆ เรื่องที่มันควรจะรู้ก่อน ที่จะพ่น ใคร พ่นหนอน ที่ใช้อีมาเมกตินพ่นบ้างครับเพื่อนๆครับ แล้วคุณเคยเจอปัญหา พ่นแล้วมันไม่อยู่ไหมครับ คำถามคือเมื่อไม่อยู่แล้วคุณทำไงครับ เปลี่ยนยา แล้วก็มาพ่นซ้ำใช่ไหมครับ ผิดครับ คุณควรคิดครับ ว่ามันผิดพลาดจากอะไร ปัญหาหลักๆเลยที่เราเจออยู่เป็นประจำรู้ไหมครับคืออะไร คือ ช่วงเวลาของการพ่นครับ อีมาเมกตินเนี่ยมันเป็นยาออกฤทธิ์กึ่งนอกกึ่งดูดซึม กินก็ตายถูกตัวก็ตาย แต่ปัญหาคือ ในช่วงเวลาที่เราฉีดโดยรวมส่วนใหญ่อะ เรามักจะผสมแล้วเราก็ฉีดไม่เลือกเวลาหรอกในการพ่น ตรงนี้แหละมันคือจุดอ่อนที่ทำให้เราไม่ได้ประสิทธิภาพของยาที่เราพ่น กับตัวอีมาเมกติน ฉะนั้นแล้วสรุปตัวอีมาเมกติน เวลาที่เหมาะสมกับมันมากที่สุด คือช่วงเวลาค่ำ ช่วงเวลาที่มันออกหากิน เหมาะมากได้ทั้งถูกตัว ได้ทั้งกินตาย ในเวลาเดียวกันเลย และถ้าคุณเอาหลักและวิธีการของเราที่อธิบายอย่างเนี้ย ลองไปประยุกต์ลองไปปรับดู คุณจะค่อยๆรู้สึกว่า ค่าใช้จ่ายของสารเคมีที่คุณเคยสิ้นเปลืองเยอะแยะมากมายมันค่อยๆลดลง และไอ้ปัญหาหนอนแมลงดื้อยาในนาข้าวของคุณ ที่คุณเจอแต่ละงวดแต่ละงวดมันก็จะค่อยๆลดลง ย้อนกลับมาเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็คุยกันเป็นประจำเลย ไทอะมีท็อกแซม เป็นยาตลาดเป็นยาโหลมากๆคนใช้เยอะมากๆประสิทธิภาพก็ถือว่า สมเหตุสมผลกับราคา แต่ปัญหาคือ พ่นแล้วมีปัญหากลับมาหาผมว่า พ่นแล้วมันไม่ดีพ่นแล้วมันไม่อยู่ เออนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไทอะมีท็อกแซมก็เหมือนกันออกฤทธิ์คล้ายๆกับ อีมาแมกตินเบนโซเอตเลยเพื่อนๆเดี๋ยวผมออกตัวก่อนนะผมไม่ใช่ผู้ชำนาญการยาเคมีเป็นพิเศษ ผมไม่ใช่นักชำนาญการสารเคมีโอเคไหม ผมคือผู้ที่คลุกคลีและใช้สารเคมีในกลุ่มที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย บ่อยบ่อยจนผมพอจะรู้ดำรู้แดงกับมัน ว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร ใช้อย่างไรให้ได้ผลและใช้อย่างไรให้มันไม่ได้ผล ก็เท่านั้นเองไทอะมีท็อกแซมเนี่ยหลายคนไปเข้าใจว่ามันคือยาหนอน ไทอะมีท็อกแซมไม่ใช่ยากำจัดหนอนนะทุกคนเข้าใจไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้ามันไม่ใช่ยากำจัดหนอนมันคือยาที่เก่งในเรื่องอะไร แมลงปากดูด ที่เป็นแมลงบินทุกชนิดตายหมดเพื่อนๆถ้าถูกตัวตายหมดไม่มีเหลือ คำถามคือคุณฉีดตอนไหนล่ะ ที่มันไม่ตาย คุณผสมแล้วคุณก็ฉีดส่งๆไปเวลาไหนก็ไม่เลือกขอให้ได้ฉีดใช่ไหมคุณเป็นแบบนั้นใช่ไหม มันก็ไม่ผิด ที่คุณจะเจอปัญหาว่าพ่นแล้วมันก็ไม่อยู่จำเป็นก็ต้องมารอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้า แล้วสุดท้ายจบด้วยอะไรครับเปลี่ยนกลุ่มยาใช่ไหม นี่แหละคือจุดอ่อน ที่คุณกำลังเป็นกันอยู่เข้าใจสมัยไทอะมีท็อกแซมเป็นยากำจัดแมลง ปากดูดปากกัด ทุกชนิดจะพ่นให้แมลงศัตรูพืชเนี่ย ตายเนี่ยต้องพ่นเวลาไหนก็ต้องพ่นเวลามันออกใช่ไหมล่ะ แล้วเวลามันออกมันไม่ออกเวลาไหนอะ กลางวันออกไหมไม่เห็นแล้วมันออกเวลาไหนอะ หมดแสงใช่ไหมล่ะ นั่นแหละลองไปปรับดูนะ นี่คือตัวไทอะมีท็อกแซม ทีนี้ ก็มีอีกว่าเออคาแทบไฮโดรคลอไรด์ มันไม่ work หรอกไม่ได้เรื่องสู้ยาแพงๆดีๆไม่ได้แล้วแต่ครับ ในยุคที่ราคาข้าวมันจะล่วงเจ๊ทันอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆคุณยังไปเพ้อฝันอยู่กับอะไรที่มันเลิศเลอ perfect สำหรับคุณก็แล้วแต่คุณนะครับนั่นมันเรื่องของคุณ แต่เราจะบอกให้กับคนที่อยากจะหาทางออกให้กับตัวเองที่แบบมันกำลังจะตันอ่ะกำลังจะซุดปลายมือแล้วอ่ะ คือไม่รู้จะหันไปหาที่พึ่งตรงไหนแล้วอ่ะ อย่างน้อยก็มาฟังเราสักนิดเออยังเกิด ได้ข้อคิดอะไรบางอย่าง อาจจะมันอาจจะยังไม่สายเกินไปที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง นะครับ ตัวคาแทบไฮโดรคลอไรด์เป็นยาอะไร เข้าใจไว้เลยนะ คาแทบไฮโดรคลอไรด์เก่งแมลงปากกัด ในกลุ่มหนอน นะ ในกลุ่มหนอนกลุ่มบัวกลุ่มบัวกลุ่มหนอนเนี่ย โอเคเลยนะ แต่ปัญหาคือ เวลาเราพ่นอ่ะ เรา เราไปพ่น บางที แมลงมันลงไปแล้ว หนอนมันลงไปแล้ว เราก็ไปใส่ตัวคาแท็บตัวเดียว อย่างนี้เหมาะไหมไม่เหมาะ ทำไมมันถึงไม่เหมาะ ก็จนมันโตอ่ะจนแมลงมันโตจนหนอนมันโตจนมันระบาดจนมันกัดกินต้นข้าวจนเรามันเรารู้สึกแย่แล้วว่ะเพื่อนๆแล้วเราไปใส่ตัวคาแท็บอ่ะแล้วคาแท็บออกฤทธิ์ดูดซึมอ่ะ คุณลองนึกดูสิว่ากว่ามันจะเห็นผลกว่ามันจะยุดกว่ามันจะชะงักข้ามคงแดงโมงหนึ่งโมงสองโมงสามไปแล้วถูกไหม ดังนั้นแล้วคุณจะไปหวังอาศัยคาแท็บตัวเดียวมันจะไหวไหมไม่ไหวเอาไม่ไหวแล้วทำไงอ่ะก็ต้องบวกน็อกใช่ไหมล่ะ อ่ะถ้าบวกน็อกอันนี้พูดถึงในกลุ่มที่ผมคุกคีอยู่นะ มันก็ต้องเป็นอีมาแมกตินถูกปะ อ่ะทีนี้พอใช้สองตัวคู่กัน แล้วเวลาที่เหมาะสมควรจะพ่นเวลาไหนอ่ะก็ต้องเป็นพ่นเวลาที่มันออกถูกปะพอเราใช้ทั้งน็อกทั้งดูดซึมเลยถูกไหมน็อกถึงดูดซึมกับดูดซึมถูกปะ ที่มันออกฤทธิ์ช้าแล้วก็ออกฤทธิ์เร็วถูกไหม มันก็ต้องใช้แบบนั้นถูกไหมครับ ลองกลับไปทบทวนดูเพื่อนๆว่า จุดอ่อนที่เราพลาดแล้วเรามาบ่นมาลำพึงลำพันว่าแนวทางในคอนเทนต์ของเราที่ทำเสมอมามันไม่ได้ work มันไม่ได้ผล แท้จริงแล้วมันเกิดมาจากข้อผิดพลาดของสารเคมีหรือมันเกิดมาจากความเข้าใจผิดของการใช้งานของเราหรือมันเกิดมาจากความที่เราไม่ตกผลึก กับพฤติกรรมของแมลงกับ ศัตรูศัตรูพืชในไร่ในนาของเรา ก็ลองไปหา ข้อเท็จจริงเอานะ วันนี้เราแค่เพียงออกมาสะท้อน ถึงจุดอ่อนของทุกคนที่ ทำทำอยู่อ่ะมันไม่ควรจะเกิดปัญหาแต่มันก็เกิดปัญหา ไอ้คนนึงรักษาหายและอีกคนนึงรักษาไม่หายทั้งทั้งที่ก็เป็นสารกลุ่มเดียวกัน ที่มามันต้องมีเหตุก่อนเพื่อนๆมันจะเกิดผลไม่ได้หรอกยุยุมันจะฉีดแล้วไม่อยู่โดยที่ไม่มีเหตุไม่ได้นะ มันต้องมีเหตุก่อนผล ดังนั้นแล้วถ้าเราเปิดใจนะ หาเหตุก่อนผลนะเราจะรู้เลยว่าเราผิดพลาดจากอะไร